จังหวัดตรัง บูรณาการร่วมปฏิบัติการแก้ไขการทำประมงผิดกฎหมายในพื้นที่ทะเลจังหวัดตรัง วันที่ 9 กันยายน 2567 นายวิชาญ ชัยเศรษฐสัมพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ประธานคณะทำงานแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายในพื้นที่ทะเลจังหวัดตรัง มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการรื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมาย ประเภทเครื่องมือโพงพางและโป๊ะ ในเขตพื้นที่อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง โดยรวมคณะทำงานปฏิบัติครั้งนี้จำนวน 100 นาย
แก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายในเขตพื้นที่อำเภอปะเหลียน ซึ่งเราได้ซึ่งเป็นผอ.ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบี่นะคะ รวมถึงจังหวัดก็ได้กำชับมาโดยตลอดว่าในการปฏิบัติงานของเราเนี่ยให้
ได้ให้ขึ้น ก็ทำ เท่าที่ทำได้ให้มากที่สุด ส่วนอวนน่าจะไม่ชาวประมงเขาคงจะไม่มา เพื่อความถูกต้องในการนำข้อมูลไป ดำเนินคดีภารกิจกัน สำหรับการปฏิบัติงานเรือที่เป็นเรือสปีดโบ๊ทของกระทรวง เข้าพื้นที่เลย น่าจะเป็นตุนนะลึกนั่น จบ สไปเดอร์แมนมาแล้วสไปเดอร์แมน มันเป็นได้อะ
ไม่ว่างยา
ได้